อันนี้ก็จะเป็นเมืองเก่านะคะทุกคน เราก็เดินมาไกลมากนะคะ ฝนก็เริ่มหยุดตกแล้วนะคะทุกคน คือว่าเราจะไม่ไปต่อนะคะ ก็จะเป็นถนนเมืองเก่านะคะทุกคน พี่นี้จะพาทุกคนไปดูร้านนะคะ ร้านขายของนะคะ ขายเสื้อผ้า มีทุกอย่างนะคะ รถเยอะมากค่ะ รถด้วยคนด้วย รถบัส รถจักรยาน รถอะไรก็วิ่งนะคะ แต่เมืองที่พี่นีอยู่นะคะก็จะจัดนะคะ เดี๋ยวนี้เมืองอะไรแต่เมืองอะไรเขาจะจัดไปทีละอย่างนะคะ แล้วเราจะทำยังไงนะคะ ที่จะไปต่อนะ รถก็จะมาเป็นแถวเลยนะคะ ไป แล้วมันจะไปตรงไหนอะมันทำไฟเลี้ยวแบบไหนนะคะ ห้างใหญ่ไพศาลมากนะคะทุกคน เมืองหลวงนะคะ พี่นี่จะพาทุกคนดูนะคะ จะพาทุกคนไปดู ร้านนะคะ ทุกคน ก็จะมีร้านอาหาร ร้านขายอะไรนะ เป็นห้องใต้ดินนะคะ ทุกคนยาวไปเลยนะ เป็นบันไดนะคะ ตกกลางคืนก็จะปิด พี่นีมีความรู้สึกว่าเหมือนเคยฝันนะคะ เคยเห็นหรือว่าเคยมาเพราะมาอยู่ที่สามสิบกว่าปี อาจมาแล้วมันนานเราก็จะลืมนะคะทุกคน นี่ก็ร้านนะคะ ร้านขายเสื้อผ้าขายอะไรนะทุกคน เขาปิดแล้วเขาก็ปิดเหมือนห้องใต้ดินนะคะ สมัยก่อนนู้นก็เหมือนที่หลบสงครามนะพี่นีคิดเนาะ ที่เกิดสงคราม เพราะที่นี่มันก็จะติดแถบสวิตเยอรมันนะคะ ก็คงจะมีประวัติของเขานะ ที่ว่าเป็นหลุมหลบภัยหรืออะไรนะคะ ตอนนี้ก็เลยมาให้คนนะคะทำร้านขาย โอ้เวลาหน้าหนาวนี่นะคะฝนตกเราไม่รู้อากาศนะ เราก็เลยแบบแต่งตัวไม่ถูกนะคะสะพายพลุงพลัง นี่รถเมล์ก็มานะมาทางเดียวกับเรานะคะ เราก็ต้องหลบก่อนนะคะ หลบให้เขาไปก่อนนะ โอ้หลบก่อน วันนี้พี่นีพาชมเมืองหลวงของสวิตเซอร์แลนด์นะคะ แล้วต่อไป จะพาไปชมแบบธรรมชาติก็จะสวย คนเห็นไหมคะ อุ้ย อันนี้จะเป็นร้านนะคะ ความคิดของเราก็คนเขาคงอยู่ข้างในนะ อันนี้ก็ปิดประตูแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะแต่มันจะเป็นบันไดลงไปนะคะทุกคน คนเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เป็นร้านขาย เครื่องชุดนะคะทุกคน ชุดที่นั่งนะคะ ก็จะมีร้านอาหารร้านขายของนะคะ สองฟากทางนะคะทุกคน ก็จะมีร้านเสริมสวย แต่ว่าลงไปข้างล่างนะคะ เป็นบันไดลงไปนะคะทุกคน ที่นี่คิดว่าเป็นหลุมหลบภัยหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่สองฟากทางนะคะจะเป็นอย่างนี้นะคะ ของก็แพงนะคะ อย่าคิดว่าจะได้ถูกๆนะคะทุกคน ก็จะเจอ คนเอเชียเยอะมากนะคะแต่เขาไม่ทักกันนะคะ เพราะว่า ถ้าเราไม่เดินไปจี้ทักเขาเขาก็ไม่คุยกับเรานะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะ บันไดลงไปนะคะทุกคน เป็นห้องใต้ดินนะคะ อันนี้ก็จะมืดจะค่ำแล้วนะคะทุกคน ที่นี้ก็คงจะได้เตรียมตัวกลับนะคะ เพราะว่า มันมืดค่ำแล้วนะคะ ก็เอาคร่าวๆนะคะ แต่ปกติจะเป็นเมืองใหญ่มากนะ คน ก็เราก็ไม่กล้าถ่ายนะคะ เพราะว่ามีร้านขายต้นกัญชาด้วยนะคะ ทุกคน ก็ไม่กล้าถ่ายลงไปนะคะ เพราะไม่อยาก ไปยุ่งเกี่ยว <laughs> เราก็จะผ่านเข้าไปเฉยๆนะคะ ปลูกต้นกัญชาเต็มเลยค่ะ เราก็จะมีประกาศขายนะคะทุกคน โอ้ย หอบนะคะ หอบกินนะคะทุกคน ถ้ามีเวลาก็จะลงเข้าไปชมนะคะ ก็จะเป็นห้องใต้ดินนะคะ ทุกคนก็จะยาวสองฟากทางนะคะ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงยังหนาวอยู่นะคะ ร้านค้าก็คงยังไม่นั่นนะคะ ถ้าเขาปิดแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะนี่คือร้านค้านะคะ ทุกคน มันก็จะมืดเร็วนะคะ เราจะพาเข้าไปชมโบสถ์นะคะ ทุกคน เราจะจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมโบสถ์นะ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน